และวันนี้แฟงจะชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องของไม้สักเมืองแพร่ค่ะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เห็นอยู่ในรายการของเราวันนี้ส่งมาจากเมืองแป้แต้ๆนะเจ้า เป็นสินค้ายุคใหม่ที่เป็นผลลัพธ์ของการปรับตัวของผู้ประกอบการไม้สักในท้องถิ่นนะคะ ที่เห็นเป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่น่ารักน่ารักเลยค่ะ แล้วก็มีชั้นวางของโหลวดลายรูปแบบทันสมัยนะคะ ที่สำคัญมีเก้าอี้ด้วยค่ะวันนี้เก้าอี้ทรงมินิมอลทำจากไม้สักดูเผินๆมันอาจจะไม่ใช่สินค้าไม้สักที่เราคุ้นๆหรือเคยเห็นในอดีตนะคะ นี่เป็นสิ่งที่บอกว่าผู้ประกอบการเขาปรับตัวแล้วค่ะทำสินค้าที่มีความทันสมัยมากขึ้น ตอบโจทย์ตลาดในยุคใหม่มากขึ้น แต่จะปรับตัวอย่างไรปรับตัวแค่ไหน มันยังมีข้อท้าทายเรื่องกฎหมายนะคะ ที่ทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยในท้องถิ่น อาจจะโตได้แต่โตได้ไม่เต็มที่ และวันนี้เราจะขยายอุปสรรคข้อนี้ค่ะที่ผ่านมาเวลาเราคุยเรื่องไม้สักรวมถึงวันนี้ในรายการคงต้องยกกรณีตัวอย่างระบบนิเวศการทำอุตสาหกรรมไม้สักในพื้นที่จังหวัดแพร่นะคะ เพราะว่าไม้สักทองเมืองแพร่เขาดังมานานแล้วค่ะ ที่ผ่านมาส่งขายต่างประเทศ ได้รับการคัดเลือกไปสร้างบ้านเรือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งเลยนะคะ อย่างเช่นเสาชิงช้าในกรุงเทพมหานคร และเสาหลักเมืองที่จังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะ อาจจะกำลังเกิดคำถามนะคะว่าจังหวัดแพร่มีอุตสาหกรรมไม้สักที่เติบโตอย่างไรมันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานแค่ไหนต้องย้อนไปปี สองพันห้าร้อย จนถึงปัจจุบันนะคะ ในยุคแรกในจังหวัดแพร่เขาบอกว่ามีอุตสาหกรรมป่าไม้ระยะแรกเกิดขึ้น จะเรียกว่ายุคนั้นเป็นยุคสัมปทานธรรมชาติก็คงไม่ผิดค่ะ มีบริษัทต่างชาติเข้ามาสัมปทานซื้อขายไม้ แต่มันก็เกิดสถานการณ์ที่ป่าไม้มันลดลงเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาในยุคที่สองเกิดยุคที่เรียกว่ายุคเฟื่องฟูของตลาดไม้สักทองค่ะ ยุคนี้มีพ่อเลี้ยงกับกิจการเฟอร์นิเจอร์อย่างมากเลยนะคะ ซึ่งในยุคนี้ภาครัฐของประเทศไทยเปิดให้คนในท้องถิ่นคนในประเทศได้มีโอกาสสัมปทานซื้อขายไม้สักทองค่ะ ซึ่งการสัมปทานซื้อขายที่เกิดขึ้นเป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติภาพที่เกิดขึ้นยุคที่สองเป็นยุครุ่งเรืองของไม้สักทองก็เลยเกิดในทุนหรือว่าเกิดผู้ประกอบการท้องถิ่น แล้วก็เกิดการปลูกป่าหรือป่าปลูกในพื้นที่ด้วยนะคะ ต่อมาพอมันเฟื่องฟูมากๆ มันก็วิ่งไปสู่ยุคที่สาม การทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักมันซบเซา พอเฟื่องฟูนี่คะ พอระยะหนึ่งก็มีคู่แข่งมากขึ้น มันก็เลยเกิดอาการซบเซาแต่สิ่งที่เราเห็นตามมาก็คือพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงที่เคยมีกำไรจากการประกอบธุรกิจในอุตสาหกรรมไม้สักทอง ก็นำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆ คือไม่ได้ทิ้งไปซะทีเดียว แต่นำเงินแบ่งไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆ อย่างเช่นไปลงทุนด้านธนาคาร ไปทำตลาด ไปทางโรงแรม แล้วก็บางส่วนไปทำโรงเลื่อยในพื้นที่ด้วยนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าอุตสาหกรรมไม้สักทองเมืองแพร่ การเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ในจังหวัดแพร่ มันส่งผลและมีบทบาทอย่างมากต่ออุตสาหกรรมไม้สักในประเทศไทย เราดูจากตัวเลขก็ได้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แพร่มีโรงงานอุตสาหกรรมไม้สักในครัวเรือน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด โรง มีการจ้างงานตอนนั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คนนะคะ มีผู้รับจ้างรายย่อยกระจายตัวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะเขตอำเภอสูงเม่นราวๆสัก เก้าพัน ครัวเรือน มีแหล่งวัตถุดิบรวมแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ ไร่ และมีมูลค่าการค้ากว่า ห้าร้อย ล้านต่อปี นั่นเป็นตัวเลขที่ถูกรวมล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่จนถึงวันนี้สิ่งที่ยังล้ำค่ามากๆ แล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดแพร่ก็คือภูมิปัญญาการทำไม้สักจากสลามไม้นะคะ แม้ว่าจะมีคนรุ่นใหม่กลับบ้านไปผสมผสานภูมิรู้ความทันสมัยในแบบใหม่ๆ เข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมของสลามไม้จนกลายเป็นสินค้าที่เราเห็นในรายการวันนี้ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ง่ายค่ะ ยังคงเจอข้อท้าทายเรื่องการเข้าถึงวัตถุดิบอย่างไม้สักทองค่ะ
วันนี้ผมจะมารีวิวโต๊ะอาหารนะฮะวงลีงานสไตล์โมเดิร์นเตียงสไตล์โมเดิร์น
ขายบนออนไลน์ แพ็คของเตรียมจัดส่ง นี่คือเฟอร์นิเจอร์ไม้สักที่พี่บอมผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ไม้สักรุ่นใหม่ต้องปรับตัว หลังจากรับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่
ผมเนี่ยก็เป็นลูกหลานคุณมงแปะแต้ๆนะครับคนอำเภอสูงเม่นนะครับแหล่งผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเหตุผลที่กลับมาจังหวัดแพร่เพราะว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเห็นข้อด้อยไอ้อย่างหลายๆอย่างเนี่ย เขาอยากจะพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมผมว่าสมัยก่อนน่ะขายดีกว่าเพราะว่าเราขายส่ง จำนวนเยอะ เมื่อก่อนผมมีออนไลน์ ลูกค้ามีโอกาสเลือก ตีเดียวก็คือหน้างานเมื่อมันเปลี่ยนมาถึงยุคออนไลน์ปุ๊บเนี่ย หน้างานปุ๊บขายไม่ได้ต่อมาปุ๊บยุคออนไลน์เข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาเขาเขาก็เห็นโอกาสนะครับเขาก็เห็นโอกาสปุ๊บเนี่ยเขามาทำออนไลน์แล้วเขาดูว่าบ้านเขาเนี่ยผมมีใครทำแคตตาล็อกออนไลน์เลย ผมก็เลยเก็บแบบ ค่อยเก็บแบบไปจากสองร้อยเป็นห้าร้อยจากห้าร้อยเป็นพัน เอาเซตลงในออนไลน์จากที่เขาเคยส่งเนี่ยมันก็เบาลงนะมันก็เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์เขาก็ขายถามว่าขายได้ก็ขายได้แต่อาจจะน้อยกว่านู่น นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็สามารถเขาดำเนินต่อไปได้นะครับ
ไม่เพียงแต่ตัวเองรอด แต่คนในชุมชนต้องรอดไปด้วย เมื่อมียอดสั่งจากลูกค้า การประกอบส่วนต่างๆของเฟอร์นิเจอร์ ทำการแบ่งงานให้กับสล่าหรือช่างฝีมือในชุมชนตามความถนัด
กลุ่มวิสาหกิจเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่รวมร้านหลายๆร้านเข้าด้วยกันนะครับประมาณสองร้อยกว่าร้านการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คืออยากนะครับมีพื้นที่คือจังหวัดได้มองเห็นว่าเนี่ยครับเขาคือผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ไม้สักบ่ใจกลุ่มที่ตัดไม้ทำลายป่านะ เขา อ่าทำเฟอร์นิเจอร์จากป่าปลูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราได้ออเดอร์มาปุ๊บเนี่ย เราก็ สั่งงาน ให้กับอ่าสลาในสังกัดก็คือหนึ่งคนนี้ทำเตียงนะคนนี้ทำตู้นะคนนี้ทำโต๊ะอาหารคนนี้ทำเก้าอี้เราผลสุดท้ายมาเขาทำของมาปุ๊บเรากระจายไปทำสีกระจายไปทำสีปุ๊บ ก็เอาของเข้ามาเก็บงานดูแลละเอียดแล้วก็จะส่งสินค้าให้กับลูกค้า
แม้จะมีการปรับตัว แต่ผู้ประกอบการยังคงเผชิญความท้าทาย ทั้งเรื่องของการตลาดที่คู่แข่งสูงมากขึ้น การขาดแคลนแรงงาน รวมไปถึงการสร้างงานในรูปแบบอื่นๆ เพื่อให้สินค้าจากไม้สักมีความหลากหลาย
ตอนเนี้ยคือทุกคนต้องช่วยตัวเองเนาะใครมีความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ทุกคนก็อยู่รอดไป ใครบ่มีความรู้ ในเรื่องนี้นะครับบ่มีทักษะบ่มีลูกหลานเข้ามาช่วยเนี่ยร้านนี้มันก็ดาวลงผมอยากให้ นะครับทั้งหน่วยงาน รัฐหรือว่าในหน่วยงานราชการเนี่ยเวลาอบรมเนี่ยนะครับขอให้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์นำหน้าก่อน นะครับเพราะว่ายุคนี้นะตลาดต้องนำหน้า นะครับฝีมือต้องตามมา
ตัวอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการไม้สักเมืองแพร่ ที่ในวันนี้พยายามปรับตัว ยังมีผู้ประกอบการอีกหลายราย ที่ในวันนี้ยังต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เติมทักษะเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของตลาด และเป็นโอกาสในการเพิ่มแรงงาน หรือลูกหลานที่อยากต่อยอด เพื่อให้เมืองแพร่สามารถเติบโตเป็นเมืองไม้สักที่ยั่งยืน